สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับคุณครูพัชระกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประวัติการแสดงรำวงมาตรฐานกัน นักเรียนทราบไหมครับว่าประวัติการแสดงรำวงมาตรฐานนั้นมีวิวัฒนาการมาจากการแสดงอะไร ไหนใครทราบบ้างยกมือขึ้นครับ หลายคนยังไม่ทราบเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้กันครับ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ คุณครูก็มีเกมสนุกๆให้นักเรียนได้ลองเล่นกันดูก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับการแสดงรำวงมาตรฐานนะครับ กติกาในการเล่นเกมนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นักเรียนพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คำถามข้อที่1นะครับ การแสดงรำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากการแสดงอะไร 1. โขน 2. รำโทน 3. ระบำ คำถามข้อที่2นะครับ รำวงมาตรฐานมีทั้งหมดกี่เพลง 1. 9 เพลง 2. 10 เพลง 3. 11 เพลง คำถามข้อที่3นะครับ รำวงมาตรฐานมีท่ารำทั้งหมดกี่ท่า 1. 15 ท่า 2. 16 ท่า 3. 17 ท่า คำถามข้อที่ 4 นะครับ รำวงมาตรฐานเกิดขึ้นในสมัยใด 1. สมัยรัชกาลที่ 5 2. สมัยรัชกาลที่ 9 3. สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ รำวงมาตรฐานมีการแต่งกายทั้งหมดกี่แบบ 1. 3 แบบ 2. 4 แบบ 3. 5 แบบ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้กันเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมดูคำตอบที่ถูกต้องกันด้วยนะครับ ประวัติรำวงมาตรฐานนะครับ รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและร้องของชาวบ้าน ซึ่งจะมีผู้ชายและผู้หญิงรำกันเป็นคู่ๆ รอบๆครกตำข้าวที่วางไว้หรือไม่ก็รำกันเป็นวงกลม โดยมีโทนเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ลักษณะการรำและร้องเป็นไปตามความถนัดไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2487 ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และเห็นว่าคนไทยนิยมเล่นรำโทนกันอย่างแพร่หลาย ถ้าปรับปรุงการเล่นรำโทนให้เป็นระเบียบทั้งเพลงร้อง ลีลาท่ารำ และการแต่งกาย จะทำให้การเล่นรำโทนเป็นที่น่านิยมมากยิ่งขึ้น จึงมอบหมายให้กรมศิลปากร ปรับปรุงรำโทนเสียใหม่ให้เป็นมาตรฐาน มีการแต่งเนื้อร้อง ทำนองเพลง และนำท่ารำจากแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะแต่ละเพลงอย่างเป็นแบบแผน รำวงมาตรฐานมีทั้งหมด 10 เพลง และมีท่ารำทั้งหมด 17 ท่า นี่ก็คือภาพการเล่นลำโทนของชาวบ้านในสมัยก่อนนะครับ การแต่งกายรำวงมาตรฐานนะครับ สามารถแต่งได้ 4 แบบด้วยกัน คือ 1. แบบชาวบ้าน 2. แบบรัชกาลที่ 5 3. แบบสากลนิยม 4. แบบราตรีสโมสร เครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงนะครับ จะใช้วงดนตรีปี่พาทย์เครื่องห้า ไม้นวม บรรเลงประกอบการแสดง และอาจใช้วงดนตรีสากลมาร่วมบรรเลงได้เป็นบางเพลงครับ โอกาสที่ใช้ในการแสดงรำวงมาตรฐานนะครับ จะนิยมแสดงในงานรื่นเริงต่างๆครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ประวัติรำวงมาตรฐานนี้นะครับ คุณครูก็ได้จัดทำเอกสารอ่านเพิ่มเติมไว้ให้กับนักเรียน โดยคุณครูได้ทำใบความรู้และบทเรียนสำเร็จรูปไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ นักเรียนสามารถที่จะสแกน QR Code หรือโหลดโปรแกรมสำเร็จรูปฟับฟินมาใช้ในการศึกษาหาความรู้กันได้ครับ นักเรียนสามารถที่จะศึกษาคู่มือการใช้บทเรียนสำเร็จรูปตามเอกสารที่คุณครูแจกไปนะครับ หรือนักเรียนคนใดไม่มีเอกสารก็สามารถสแกน QR Code นี้เพื่อทำการศึกษาบทเรียนสำเร็จรูปครับ